โอเคผมเซตสูตรให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม เซตสูตรอีกรอบหนึ่งคือตัวชิ้น corner เราจะสังเกตว่าชิ้นเอ้ยไม่ใช่ชิ้น corner ชิ้น edge นะครับตัว e เพิ่มคือชิ้น edge เนี่ยเหมือนกันทั้งสี่ด้านดูกันดีๆเห็นน่าจะเห็นแบบพอเล่นเจออย่างนี้เราจะน่าจะรู้เลยทั้งสี่ด้านคือจะมี edge ที่ถูกต้องนะครับแต่มันจะสลับกันตัว corner corner อ่าชิ้นชิ้นนี้เราต้องหันแบบเป็นแนวตรงนะครับแนวตรงนะครับเป็นเอ่อส้มน้ำเงินไปทางข้างบนอะไรอย่างเงี้ยหรือเอ่อน้ำเงินแดงเนี่ยไปทางข้างบนแล้วมันจะเป็นเราจะเห็นลายเป็นลายคู่กันลายคู่กันนี้นะครับเจออย่างนี้ทำยังไง x prime เอ่อ x prime ครับ x prime คือการอะไร x prime การพลิกลูกเราจะเห็นว่าหน้าสีเหลืองจะอยู่ข้างหน้าเรานะครับหน้าสีเหลืองอยู่ข้างหน้าเราหลังจากนั้นเราก็เป็น r prime u r d prime r เอ้ยไม่ใช่ l เออทำเป็น l นะ l prime u prime l d L U prime L D prime L prime U L แล้วก็ D จะประมาณนี้ e perm มันจะงงๆนิดนึงแต่มันจะวุ่นวายกับ L D L U อยู่อย่างนี้แหละอยู่อย่างนี้แหละมันจะวนๆอยู่อย่างนี้นะครับ N B กับ N N N A เนี่ยคล้ายกันแต่แตกต่างครับคล้ายกันแต่เราหันทุกด้านเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยนะมันจะหน้าตาเหมือนกันหมดเลยคืออ่ะสมมุติว่าถ้าเราเจอตัว N B เพิ่มหน้าตาเป็นไงหน้าตามันจะมี corner ครับ corner ตรงมุมมุมมุมเนี้ยมุมขวาของเราเนี่ยมุมขวาบนของเราเนี่ยจะถูกจะถูกเสมอนะเวลาเราหันหน้าเราดูแค่ข้างหน้าก็ได้ข้างหน้านะเราจะเห็นว่ามันถูกถูกเป็นแบบชิ้นคู่ชิ้นคู่อย่างเงี้ยชิ้นคู่ชิ้นคู่ชิ้นคู่แล้วก็ชิ้นคู่เนี่ยแล้วมันสลับตำแหน่งกันเฉยๆเมื่อเจอสูตรอย่างนี้ทำยังไงหันหน้าไหนก็ได้ครับหันหน้าไหนก็ได้ N B N A นะสามารถหันหน้าไหนก็ได้ครับตัว N B เนี่ยทำอย่างนี้นะตัวนี้เป็น R prime U R U prime R prime F prime U prime F R R U R prime F R prime F prime แล้วก็ R U prime R นะครับก็จะได้ตัวสูตร N B มาประมาณนี้นะโอ้อ่านแล้วจะเหมือนจะสูตรจะแตกเราขณะอ่านเนี่ยตัว N B